ครับ สิพาพี่น้องบ้านเฮามาไทย บรรยากาศธรรมชาติแบบ เดิมๆครับนี่ครับ น้ำไหลมาจาก ภูเขาครับ
ภูเขาปุ่น
เออจากลำธารครับ ไหลเบิดปีครับ
บดดีบ่เศร้าเลยตำรวจบ่เศร้า
เออ ห้วยโซครับนี่ครับ ก็ที่เป็นแหล่งธรรมชาติครับ ที่สวยงามครับที่
เป็นเรื่องแค่
บางท่านอาจสิบ่เคยเห็นครับ นี่ครับ งามครับพี่น้อง
ไม่แต่ปลา
มีหอดกุ้งมีหอดปลาครับ ท่านใดสนใจอยากมาหาปลาก็มีครับกุ้งก็มีครับ
ไม่พอแต่ปลา
ซึ่งก็ที่เป็นสวนยางครับนี่ครับสวนยางพารา อากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
มาหาแวะ
หาเลาะเบิ่งไข่มดแดงหาเลาะหารังรังผึ้งครับ นี่ครับ
เว้ย
เลาะกระแตก็มีเบิดครับ ธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์
โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ย
หลายหลาย
อันนี้ก็เป็นกอไผ่บ้านครับ
ก็ให้บ้านพูนห้างมดแดงครับ
อืม ไผ่ห้างมดแดง
พูน
โอ้ห้างมดแดง
มาห้างมันครับ
นี่เป็นคนติดตามครับมือกล้องครับ มือกล้องแต่ว่าบ่ได้ถือกล้องครับ พาพี่น้องเขามาเลาะเล่นเนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนหลายอยู่บ้านฮ้อน
นี่คือว่าการ
ธรรมชาตินี่แหละครับอยู่แบบ ร่มเย็นเป็นสุขที่สุดครับ งดงาม พักกรีดยางไว้สองเดือนแล้วครับ นี่
อีกเชือกนึงก็เก็บแล้ว
ทางนี้ก็เป็นป่าอ้อยครับ
ป้าไว้
อืม
ป้าว่ากันว่าไง
จับท้ายคอมัน อย่าไปกดด้วย อ่ะ โอเคครับ มาเรื่อยๆ
งานเขาป้าไปได้ปะนะ อ้าวมันเต็มบ่วะ มันเต็มบ่
บ่เต็มละ
ก็เต็มก็เป็นแบบนั้นดิ
อืมบ่เป็นหยังหรอก พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงามๆเนาะพี่น้องเนาะ อากาศธรรมชาติ น้ำไหล
มันไม่ใช่เก่ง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 
อากาศก็สิร้อนพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกจักเทื่อครับ นี่จะเป็นป่าไผ่ครับนี่ครับ
เอาไปถึงห้องมาตันกันละ ตัดสองขึ้นเลยแต่ท่านใดค่ะ นี่ก็คือหวย หวยอ่างครับ หวยอ่าง
นี่ครับ ห้วยโซครับ
ไม่โต
ธรรมชาติ โอ้น้ำพี่น้องเอ้ยคุณ พาลงไปเบิ่งน้ำพี่น้อง
อืมไป น้ำเลิกเลิก ขับลงไปบ่เป็นหยังนะครับ ไปเลย ไปแล้วที่ที่แล้ว เจ้า
เฮ้ย ตีลังกาลงแล้ว อ่ะเอาเถอะ นี่ครับพี่น้อง น้ำคลองธรรมชาติ
น้ำคลองของสัตว์
ครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังดีๆสิมาถ่ายบอกพี่น้องเข้าไหมครับ สวัสดีครับ